จังหวัดสงขลานะคะก็มีการจัดแถลงข่าววันนี้ค่ะในงานวันสงขลานะคะ สิบ มีนาคม เพื่อสืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลานะคะโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ วันนี้นะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะได้มีการจัดงานแถลงข่าวนำโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลานะคะได้จัดโครงการ สืบสานอัตลักษณ์เมืองสงขลาหรือว่างานวันสงขลา สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะพร้อมด้วยนางสุริยพันธ์ณสงขลาผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการวางแผนยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาท้องถิ่นอบจสงขลานางศศิเพ็ญละไม้ผ่านวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาและนายวุฒิชัยเพชรสุวรรณผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ร่วมกันแถลงข่าว สำหรับการจัดงานวันสงขลาปีนี้นะคะจะกำหนดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด มีนาคม ณ สระบัวแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะภายในงานก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วยกิจกรรมหมู่บ้านวัฒนธรรมใน สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะการแสดงวิถีชีวิตที่สื่อถึงอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของแต่ละอำเภอการสาธิตจำหน่ายภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม แปดสิบ ซุ้มการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและก็การแสดงจากวงดนตรีการจัดนิทรรศการคนสงขลาคนต้นแบบและมีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรคนสงขลาคนต้นแบบ นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบโล่ศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลาประจำปีค่ะการเสวนาทางวิชาการในหัวข้อสงขลาในเสียงเพลงเสน่ห์สงขลาในเมืองพหุวัฒนธรรมเสน่ห์สงขลาตอนตระเวนกินถิ่นสงขลาของร้อยร้อยเพเทศสงขลาและก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการจัดพิธีเวียนเทียนพระธาตุเจดีย์หลวงบนเขาตังกวนณศาลาวิหารแดงเพื่อสักการะพระธาตุเจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวนและพิธีทำบุญตักบาตรนะคะแก่บรรพชนคนสงขลาใน สิบหก อำเภอซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลาและบรรพชนคนสงขลาและยังเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของคนสงขลาและเมืองสงขลาให้เป็นที่รู้จักสร้างการรับรู้ถึงประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อการใช้ชีวิตในหลากหลายสไตล์ในสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาที่พูดถึงกิจกรรมที่จัดในปีนี้ค่ะ
ขลาของเราเนี่ยค่ะเป็นจังหวัดเดียวที่มีวันสงขลาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดขึ้นเนี่ยค่ะหนึ่งเรื่องการซึ่งในเรื่องของการสร้างการรับรู้ แล้วก็สร้างในเรื่องของความภาคภูมิใจในการเป็นสงขลาด้วยกันของเรานะคะ ประเด็นที่สองค่ะก็คือใช้คำว่าวันสงขลานี้นะคะในการที่จะกระตุ้นภาคเศรษฐกิจของสงขลาของเรานะคะให้มีให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพราะว่าต่อจากนี้ไปอะค่ะสงขลาไม่ได้เป็นแค่สงขลาแล้ว สงขลาเรากำลังก้าวสู่ยูเนสโก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gastronomy ซึ่งเราได้รับเป็นหนึ่งในสองเมืองนะคะที่จะเสนอยูเนสโกไป แล้วก็สองในเรื่องของมรดกโลก ซึ่งเราขึ้น list ไว้แล้วในเป็นหนึ่งในสิบสิ่งเหล่านี้ค่ะเริ่มต้นจากความเป็นสงขลาของเราทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะในการที่จะร่วมมือร่วมใจกัน และตลอดจนน้องๆพี่ๆน้องๆเราสื่อมวลชนในการที่จะประชาสัมพันธ์ไปค่ะว่าตรงนี้สงขลาเรามีความเจริญก้าวหน้าก้าวสู่ในเรื่องของยูเนสโกแล้ว นอกจากว่าในเรื่องที่เราได้เป็นตัวแทนเมืองแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นแต้มหนึ่งเราเรียกว่าเป็นแต้มนะคะที่เราจะต้องกิจกรรมทำกิจกรรมด้านอาหาร ที่เราจะต้องเก็บข้อมูลไว้เราไม่รู้ว่าทางยูเนสโกจะส่งคณะกรรมการส่งลงมาเพื่อที่จะดูแลตรงนี้ วันไหนหรือมาเมื่อไหร่อันนี้เราต้องพยายามทำ